สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ ผมจะมา เอ เอส เอ็ม อาร์ ขนมที่มาจากร้านเชฟอาร์ตนะครับ หรือว่าร้าน Trae45 นะครับ ก็จะมีดังนี้เลย
ไปเท่าไร รู้ไหม
เบอร์รี่
จะเจอ
มะนาว
รู้ไหมฉันเคยเป็นยัง
แล้วก็ ดาร์กช็อกโกแลตนะครับ
รู้ไหมการ
ผมเนี่ยจะมาลองชิมนี่ก่อน
ยิ่งใหญ่สักเท่า
เบอร์รี่นะครับ ชิมเลย
เธอทั้งนั้นที่ทำ
นี่ใหญ่ๆเน้นๆ
น่าจด
อื้อหือ
ตั้งแต่ได้เจอเธอ
คือรสชาติของบลูเบอร์รี่นะครับ จะหวานมันแล้วก็กรุบกรุบกรอบกรอบๆตรง crumble นะครับ เรามาชิมมะนาวกันนะครับ
คิดว่าจะมีวันนี้ได้
นี่นะครับ ชิ้นใหญ่น่ากินมาก ชิมกันเลย
ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำ
อืม อืม
ได้เจอเธอ
เฮ้ย รามนี่ผมชอบครับ
ขอบคุณสวงสวรรค์ให้เราได้เจอกัน
คือรสชาติของรสมะนาวนะครับ มันจะมีเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ บอกเลยว่าสุดยอด ต่อไปเราไปชิมช็อกโกแลตกันนะครับ Dark Chocolate
เธอสุดที่รัก
ยอดเลยครับ
รู้ไหมว่ามันดียังไงและรู้ไหมว่าสุขใจเพียงใด
ยอดเลย
ว่าชีวิตเก่าๆของฉันนั้นเปลี่ยนไปเท่าไร
คือรสชาติของดาร์กช็อกโกแลตนะครับ ก็จะมีขมนิดนึงนะครับ แล้วก็หวานหวานมันมันๆ นัวนัวอร่อยมากเลยครับ อย่าลืมไปซื้อกันนะครับ Trae45